ก็สวัสดีชาว Valorant ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน การเล่นพื้นฐานของเกม Valorant นั่นเอง โดยจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับ ที่จะมาแชร์ให้ทุกคนดูว่า ควรจะทำอะไรบ้างนั่นเองในการฝึกนะครับ โดยขั้นแรกที่เราจะมาฝึกกันเลยก็คือการยิงนั่นเอง เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ที่เราต้องฝึก ก็คือการยิง ปกติแล้วคนทั่วไปนะครับ ก็จะ ยิงในการกดค้าง กดค้างยิง ซึ่งเกมนี้มันใช้ ไม่ค่อยจะได้นะครับ <laughs> เพราะว่าเกมนี้มันต้องหยุดและยิงครับผม ถ้าเราวิ่งมาแล้วเรายิงเนี่ย เป้าเห็นไหมจะเราเล็งตรงนี้นะ แต่เป้าไปเมื่อกี้ไปตรงนี้นะ เนี่ย มันเป๋เลยฮะนะ ถ้าเราไม่หยุดแล้วยิงเนี่ย มันเป๋แน่นอน เราต้องวิ่งมาแล้วหยุดและยิงครับ หยุด และยิงครับ มันถึงจะตรง โอเค ให้เราจำ mechanic นี้ไว้นะ เราต้องหยุดและยิงนะครับ หยุดและยิง โอเค อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก เราเปลี่ยนพฤติกรรมการยิงก่อน จากที่เรากดยิงค้างให้เรากดทีละครั้ง มันก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ เริ่มช้าๆก่อนครับ โอเค พอเราเริ่มเก่งแล้ว ให้เราเพิ่มความเร็วเข้าไป อย่าให้มัน ถ้าเรากดเร็วเกินไป มันจะกระเด้งออกไปแบบนี้ เห็นไหม โอเค พอเราได้แบบนี้แล้ว เฮ้ย ยิงได้ละ เริ่มแบบกะจังหวะในการคลิกถูกแล้ว ต่อไปเราจะมาฝึกการยิง ซ้ายขวากันบ้าง ซึ่งอันนี้ผมใช้ฝึกจริงๆนะครับ ตอนเล่นแรกๆที่เราจะฝึกให้เราเก่งขึ้นอ่ะ ก็คือเรามาที่เสาต้นนี้นะ ให้เรามองที่เสาต้นนี้นะครับ ให้เรายิงระหว่างครับ ก็คือยิงตรงนี้ กับตรงนี้ ให้เราอย่าให้มันเข้าไปในตรงไม้นั่นเอง ผมก็จะฝึกแบบนี้โดยที่ไม่ต้องขยับตัวเลยนะ ยิงซ้ายขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆ ยิงเนี้ยไปเรื่อยๆ ช้าๆก่อนครับ ช้าๆก่อน พอเราเริ่มยิงช้าๆได้แล้ว ให้เราเพิ่มความเร็วเข้าไป แบบนี้เป็นต้น เราจะดู error ยังไงก็คือ เราให้ดู error ตรงไม้เห็นไหม เรายิงเข้าไม้ไปนิดนึงแปลว่าเรา error แล้ว ก็แบบนี้เป็นต้น แต่จริงๆก็อย่าไปสนใจ error อะไรขนาดนั้น เราก็แค่ดูว่าเรายิงเกาะกลุ่มกันดีขึ้นหรือเปล่า เนี่ยเป็นต้นครับ โอเคนะ อย่างที่ผมบอกไปว่าเราต้องหยุดและยิงนะ ตอนนี้เราไม่ได้ขยับตัว ต่อไปเราจะเพิ่ม movement เข้าไปแล้ว เราก็จะเป็นการยิงแบบนี้ครับ ขยับซ้ายแล้วยิง ขยับขวาแล้วยิง ซ้ายยิง ขวายิง ซ้ายยิง ขวายิง แบบนี้ไปเรื่อยช้าๆ พอเราเซียนละ เราก็จะเป็นแบบนี้ สังเกตว่าเป้าจะแทบไม่ค่อยคลาดเคลื่อนกันเห็นไหม ให้เราฝึกแบบนี้ครับ เราก็จะยิงแบบโดยที่เรามีโมเมนต์ละยิง หยุดแล้วยิง หยุดแล้วยิง นะ ก็จะเป็น2จุดนะ ตรงนี้กับตรงนี้ อันนี้คือ error นะ เนี่ย นี่คือการฝึกเบื้องต้นจริงๆครับ ที่มันใช้ได้จริงๆเลยนะ โอเค ต่อไปเราจะมาฝึกกันที่การ tracking โอเค tracking ในที่นี้คือมันมี2รูปแบบ โอเค ให้เรายิงอะไรเข้า practice นะ โอเค ก็จะเป็นตัวบอทแบบนี้นะ เราจะเริ่ม tracking หัวของตัวบอทนั่นเอง ก็คือโอเคขั้นแรกเลยให้เราอยู่นิ่งๆแล้วเราก็ยิง เป็นการฝึก การวางเป้าแล้วยิงไปที่หัวนั่นเองครับปึ๊บแบบนี้ไปเรื่อย พอเรายิงได้แบบนี้แล้ว เราให้เราทำการเพิ่ม movement เข้าไปอย่างที่ผมสอนไปตั้งแต่ตอนแรกที่เรายิงเสาเนี่ยมันคือ mechanic เดียวกันเลยเราขยับแล้วเรายิงหัวไปด้วย เป็นการฝึกการวางเป้าแล้วก็ฝึก การยิงให้มันเข้าหัวแบบนี้ฮะ ให้มันเห็นผลเลยว่าตอนที่เราขยับแล้วยิงเนี่ยมันเข้าเป้าจริงๆใช่ไหมไม่ใช่ว่าขยับแล้วยิงแล้วนึกว่าตรงแล้วจริงๆแล้วมันไม่เข้าเป้าเนี่ยคือการฝึกที่ทำให้เราเห็นผลนะว่า เรายิงออกมาได้ ดีหรือเปล่า แบบนี้เป็นต้นครับ พอเรายิงแบบนี้ได้ละนี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะเยี่ยมยอดเลย โอเค แต่ tracking ที่ผมบอกว่ามี2แบบคือเมื่อกี้คือ tracking ในการแค่วางเป้าแล้วยิงใช่ไหมแต่ถ้าเป็น tracking แบบระดับสูงขึ้นไปกว่านี้ก็คือ มันจะใช้ในกรณีที่เรา อาจจะ rotate ตำแหน่งของตัวเองแต่ว่าเราต้องการจะวางเป้าไว้จุดเดิม นะฮะก็คือสมมติว่า ศัตรูอาจจะมาตรงนี้แหละผมคิดว่าศัตรูเนี่ยอยู่ตรงนี้แน่ๆแหละมันอาจจะออกมาได้ใช่ไหมแล้วให้เรา tracking แล้วเราขยับตัวเราจะเปลี่ยน rotate ตำแหน่งก็คือให้เรา rotate แล้วเราพยายาม หันเมาส์และตัวเนี่ยให้เป้าเนี่ยมันอยู่ที่หัวเสมอเห็นไหมนี่คือการฝึกที่ ได้ใช้จริงนะครับอันนี้คือได้ใช้จริง นี่คือการฝึกการ track เป้า ให้เป้าเนี่ยอยู่ที่หัวตลอด นะ ก็จะช่วยได้ครับแต่ว่าอย่าลืมไปว่าเวลาเราเจอศัตรูเนี่ยไม่ใช่ว่าเราวิ่งมาเนี่ยปุ๊บแล้วเราเจอเรากดยิงมันเป๋อยู่ดีไหม เราควรจะปุ๊บแล้วเราหยุดแล้วยิงครับมันก็คือต้องหยุดแล้วยิงเหมือนกันแต่แค่เราจะไม่ให้เป้าเนี่ย มันพลาดออกจากจุดที่เราเล็งเอาไว้แบบนี้ ให้มันอยู่จุดเดิมเสมอ มีการแท็กเป้าเอาไว้นั่นเองครับผม โอเค ต่อไปส่วนที่2แล้วจะเป็นการสเปรย์แล้วกันครับเป็นการสเปรย์ การยิงสเปรย์ก็คือการยิงแล้วกดค้างแล้วเราก็ทำการย่อตัวลงนะ มันก็จะทำให้เป้า ต่อเนื่องเป็นการยิงต่อเนื่องโดยที่ให้เป้านี่อยู่ตำแหน่งเดิมนั่นเองโอเคผมจะเพิ่มระยะออกไปสักประมาณ20เมตรครับ ให้เราทำการยิง สมมติถ้าเรายิงเนี่ยปุ๊บมันจะเด้งขึ้นเห็นไหมถ้าเรายิงกดค้างนะแต่ถ้าเราย่อไปด้วยเป้ามันก็จะลงมา ให้โดนตัวนั่นเอง โอเคก็จะมี2แบบก็คือแบบที่ยิงแล้วย่อทันทีนะก็จะเป็นแบบนี้ ยิงแล้วย่อทันที นี่คือการสเปรย์ ยิงแล้วย่อทันทีแบบนี้เป็นต้น เพื่อที่อยากให้เป้ามันเด้งขึ้นไปข้างบนเราควรจะสเปรย์แค่ประมาณ ให้เป้ามันอยู่ตรงกลางเสมอหรือแบบที่2เราวิ่งมาแล้วเรายิงแล้วเราค่อยย่อ ยิงแล้วค่อยวิ่งมาย่อยิงวิ่งมาย่อวิ่งยิงย่อไปเรื่อย แบบนี้ แบบนี้เป็นต้นนั่นเองโอเคครับ ในส่วนต่อไปนี่ผมจะพูดนะครับ ก็คือส่วนของการเลียดเป้านั่นเอง การเลียดเป้าคืออะไร การเลียดเป้าคือการวางเป้าให้อยู่ในตำแหน่งหัว ของศัตรูในทุกพื้นที่ที่เรายืนอยู่ หรือว่าทุกพื้นที่ที่ศัตรูยืนอยู่ อย่าลืมครับ ทั้งจุดที่เรายืนอยู่และจุดที่เขายืนอยู่ เราจะต้องเลียดเป้าให้อยู่ในระดับหัวของเขาเสมอ ไม่ว่าเราจะเคลื่อนที่อยู่หรืออยู่กับที่ก็ตาม แต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากการเคลื่อนที่ครับผม โอเค ซึ่งถ้าเรา อยู่กับที่ สมมติอยู่กับที่ นี่ครับ เราอยู่กับที่ พื้นที่เรายืนเนี่ยคือพื้นเรียบ ระยะหัวของศัตรูถ้ามายืนในพื้นที่เดียวกันกับเรา ก็คือเป้าเขาจะอยู่ตรงนี้ หัวเขาจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเขายืนต่างระดับกับเราเมื่อไหร่เขาไปยืนอยู่บนบันไดเนี่ย หัวของเขาจากที่อยู่ระดับนี้จะกลายเป็นประมาณระดับนี้ การที่เรายังวางเป้าไว้ระดับเดิม กลายเป็นว่าเราจากที่เราจะยิงหัวเขา กลายเป็นว่าเราไปยิงขาเขาครับ มันไปโดนขาเขาแทน เราควรจะวางเป้าก็คือเลียดเป้าขึ้นไปให้อยู่ในระดับหัวของศัตรูในที่ที่เราจะเดินไป เห็นไหม สมมติว่าในประตูเนี้ย เราจะเข้าประตูนี้ แล้วศัตรูอยู่แถวๆประตูนี้เลย เนี่ยเราไม่เห็นนะว่าศัตรูอาจจะแอบอยู่หลังต้นไม้ต้นนี้ แต่ว่าเนี่ยข้างหน้าเราไม่มีศัตรูแล้ว เราจะไปทางนี้ละ การที่เราปกติแล้วเราจะวางเป้าแบบที่เดิมแล้วเราเดินไปอย่างเงี้ย เนี่ยศัตรูเนี่ยโผล่มาแล้วเราเอาเป้าเนี่ย ขึ้นไปยิงหัวเขาไม่ทันครับ เห็นไหม เราควรจะเลียดขึ้นไปพร้อมกับการที่เราเคลื่อนที่ไปด้วยครับ ก็คือนี่แบบนี้ ปึ๊บ เห็นไหม เราขึ้นมาแล้ว เราทาบหัวเขาไปแล้ว ถ้าเขาโผล่มาปึ๊บ เป้าเราจะอยู่ในระดับหัวแล้ว เห็นไหม ทำให้เราปลอดภัยขึ้น เห็นไหม สมมุติว่าเราขึ้นบันไดเหมือนกัน อ้าว เป้าระดับหัวเขาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราขึ้นบันไดอะ ถ้าเราเป้ายังวางที่เดิมอยู่ เห็นไหม เป้าเรามันไปอยู่ตรงนี้ละ หัวเขาอาจจะอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม เราต้องเลียดเป้ายังไงก็ได้ ให้เป้ามันอยู่ที่เดิมครับ เนี่ยก็คือการ tracking อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้น เนี่ยแหละครับก็คือการ tracking นั่นเอง ก็คือการเลียดเป้า เนี่ยเราฝึกด้วยการทำแบบนี้ก็ได้ครับ ให้เราจินตนาการว่า หัวศัตรูอยู่ประมาณนี้ หรือจะเอายึดตรงแกนไม้ตรงนั้นไปก็ได้ เนี่ย ให้เราขยับเมาส์แล้วก็ให้เป้าอยู่ตรงไม้ตรงนั้น เนี่ยครับ ก็จะทำให้เรายิงหัวศัตรูได้ ง่ายขึ้น เมื่อศัตรูโผล่ออกมาจากจุดนั้น เนี่ยเขาเรียกว่าการเลียดเป้าครับ ซึ่งนี่คือจุดแบ่งเลยครับ นี่ผมเชื่อว่ามันคือจุดแบ่งของผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าเลย ถ้าผู้เล่นใหม่ ทำแบบนี้ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณจะยิงดีขึ้นอย่างมากครับ อันนี้ผมการันตีเลยฮะ นี่ของจริงเลยครับ โอเคครับ ในส่วนนี้ก็จะอธิบายเรื่องการ snap นะ การ snap ก็จะมีอยู่2แบบนะ ก็จะมี snap เพื่อยิง แล้วก็ snap เพื่อหาข่าวหรือหาศัตรูนั่นเอง โดยเราจะมาเริ่มกันที่การ snap หาศัตรูกันก่อน ก็หลักๆที่เขาใช้กันก็จะมีการ jump อย่างเงี้ย jump spot แบบนี้ jump peek แบบนี้ หรือถ้าใครแบบไวๆหน่อยก็ อาจจะขยับหน้าปัดหน้าหนีแบบนี้ได้ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วขึ้น แบบแค่ปาดไปโฉบไปดูแล้วก็วิธีดูว่าถ้าเราแบบเราไม่ได้ตั้งใจดูหรอกว่าข้างหน้ามีหรือไม่มีเราใช้ minimap ในการดูก็ได้นะในส่วนนี้ดูใน minimap ถ้าเรากระโดดเจอใน minimap จะขึ้นเลยนะ แล้วก็บางคนอาจจะนี่ครับอาจจะเจอคนที่เคยครับทำแบบนี้นะเอาหน้าเข้าไปถูกำแพงแล้วก็ จึ๊กจักจึ๊กจักอย่างนี้นะผมบอกเลยว่าโอกาสตายสูงมากครับ <laughs> ผมไม่แนะนำให้ snap แบบนี้เลยนะครับ ถือมีดทำแบบนี้ไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เราเอาหน้าไปจุบแบบนี้แล้ว snap เนี่ย ทำให้ตัวเรามันออกไปมากกว่าปกตินั่นเองหรือจริงๆมันอาจจะออกเท่ากันแหละแต่ว่า ในระยะที่ศัตรูเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาเห็นเราได้ชัดและง่ายขึ้นแล้วก็เหมือนประมาณว่าตัวมันใหญ่ขึ้นอ่ะ มันทำให้โดนยิงให้ง่ายๆเลยนะ การที่จะ snap แบบเนี้ยที่ดีคืออะไรคือการถอยให้สุด เท่าที่ระยะที่เราจะทำการถอยได้ก็คือสมมติว่าเนี่ยเราถอยได้ตันตรงนี้เราก็ตามให้ตันเลยแต่ก็ไม่ต้องไกลจนแบบ ไกลเกินนะมันก็เวอร์ไปแต่เนี่ยแล้วก็ให้มันอยู่ในระดับที่โอเค snap ให้ไกลแบบนี้ ปึ๊บถ้าเรา snap ใกล้อย่างนี้อาจจะไม่เจอเราก็แต่ถ้าจะ snap ลึกแบบนี้เลยเนี่ยก็ไม่แนะนำครับควรจะกระโดดมากกว่านะ ควรจะกระโดดมากกว่า นี่คือการ snap แค่ดูว่ามีใครวางเป้าแรกอยู่หรือเปล่า ซึ่งเราก็จะไปพูดใน เนื้อหาถัดไปนะ โอเค แล้วต่อไปก็จะเป็นการ snap peek ในการเราจะฆ่าแล้ว แล้วก็ทำการถือปืนขึ้นมานะครับก็ให้เราจำอันนี้คือมันคือ muscle memory นะแล้วก็การจำ layout ของ map เนาะ ว่าจุดไหนที่เราพีออกไปแล้วเราจะเจอจุดที่ศัตรูเขามีโอกาสที่จะล็อกอยู่หรือแบบ ล็อกอยู่อ่ะเป็นจุดที่เขาแบบว่าโอกาสที่จะมาส่องดูรอยิงคนอ่ะ ตรงไหนที่มีโอกาสออกมาล็อกสูงๆนี่ก็คือ ให้เราใช้สเต็ป snap peek ครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่ออาจจะได้ kill ฟรีมาเลยนะก็คือการที่แบบ เรา snap แล้วเราก็ยิงเลยครับแบบนี้เป็นต้น snap แล้วแต่ว่า snap ในที่นี้เรา snap แล้วก็เดินกลับมาด้วยนะ แต่ว่าต้องหยุดในจังหวะที่พอดีมากครับไม่งั้นกระสุนจะเปรี้ยวนะเนี่ยต้องให้มันตรงๆแบบเนี้ย ต้องใช้ความชำนาญในระดับหนึ่งเลยฮะ โอเค แล้วก็มีอีกหนึ่งทริปเหมือนกันนะก็คือ ไอ้ทุกขอบแบบเนี้ยเห็นไหมพวกขอบ object ต่างๆครับเนี่ยพวกขอบ object ต่างๆแต่มันอาจจะมีอาจบางสิ่งที่มันจะยิงทะลุไม่ได้ซึ่งให้เราจำไว้เลยว่าส่วนใหญ่แล้วนะ ทุกขอบที่เป็นแบบเนี้ยเราสามารถยิงทะลุได้หมดเลยนะ ถ้ามันเป็นมุมแบบนี้ก็คือมุมสามเหมือนยิงอัดสามเหลี่ยมแบบเนี้ยยิงให้มันเฉียงออกแบบเนี้ย เนี่ยคือนัดนี่คือทะลุได้นะครับ มุมแบบนี้คือทะลุได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น object ใดๆก็ตามยกเว้นอาจจะเป็นพวกกล่องพวกนี้ที่เป็นกล่องเหล็กอาจจะไม่ทะลุก็ได้ แต่ว่าให้จำไว้ว่าทุกขอบเลยเกือบจะทุกขอบในเกมนี้เลยถ้าเรายิงอัดเข้าไปประมาณตรงสามเหลี่ยมเนี้ยจะทะลุหมดเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทิปที่แบบว่าเฮ้ยเรายังไม่ทันเจอหน้าเขาเลยทำไมแบบเราไปยืนตรงนี้แล้วแบบเขายิงอัดตรงนี้แล้วเราตายได้เลย เพราะว่าตรงนี้มันทะลุได้ครับค่อนข้างอันตรายนะ ก็คือบางทีอาจจะโดนดิ้งตรงนี้แบบไม่รู้ตัวได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นเทคนิคการ ระมัดระวังตัวแล้วกัน ผมคิดว่าเป็นเทคนิคระมัดระวังตัวแล้วกัน โอเค เริ่มกันที่ ผมจะมาแนะนำเขาเรียกว่าเป็นศัพท์ของผมเองนะ มันคือศัพท์ของผมเองแหละ มันไม่มีศัพท์ที่เขาเรียกกันแบบนั้นหรอก แบบว่าเรียกกันแบบสากลอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับ ผมจะเรียกมันว่ามุมเปิดและมุมปิดครับ มุมเปิดและมุมปิดคืออะไร โอเค เรามาเริ่มกันที่มุมเปิดก่อน มุมเปิดคืออะไร มุมเปิดคือมุมที่ คุณและศัตรูจะเจอหน้ากัน โดยทันทีที่เราพีคครับผม ในมุมนั้นๆนะ ในมุมนั้นๆ สมมุติว่าศัตรูครับ เขาเล่นมุมเปิด สมมุติว่าเฮ้ยระวังนะเว้ย ศัตรูมันอาจจะเล่นมุมเปิดรอมึงอยู่ก็ได้ เนี่ย พอผมพูดคำนี้ปุ๊บ ถ้าคุณเข้าใจผม แปลว่าเขาอาจจะเล่นแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าเล่นมุมเปิดคือ เนี่ยศัตรูอยู่ในซ้ายแล้วเขาวางสไปร์เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาเล่นมุมเปิดคือเขามารอเป้าแรกคุณตรงนี้เลย การที่คุณเลียดมาตรงนี้จะเป็นจุดแรกที่เขาเจอหน้าคุณ แล้วเขาเจอปุ๊บเขาซัดเลย โป้งเนี่ยคือเรียกว่ามุมเปิด แต่ถ้าเขาเล่นมุมปิดล่ะ มุมปิดคือตรงไหน มุมปิดคือนี่เลยครับ อยู่สักมุมหนึ่งของมุมที่คุณจะเข้ามาครับ เนี่ยเขาเรียกว่ามุมปิด ก็คือคุณจะไม่เห็นเขาจนกว่าคุณจะพีคออกมาแล้วเจอเขา นั่นแหละครับเขาเรียกว่ามุมปิด และถ้าเราไม่เช็คครับ เรามัวแต่เช็คแบบค่อยๆเลียดเป้าจากฝั่งนั้นมาปุ๊บมันผิดไง เขาเจอเรา เขาจะเจอเราก่อนแล้วเขาจะยิงเลยครับ เรียบร้อยครับ คุณตายฟรี แน่นอนครับ แต่ถ้าเราจะเช็คยังไง สมมติว่าเนี่ยเราเข้ามาแล้ว ถ้าเขาเล่นมุมเปิด ถ้าเราไม่ระวัดระวังตัวเลยนะ เราเดินออกมาปุ๊บ ปัง เนี่ยเราหัวหลุดแล้วครับ เนี่ยเราเดินมาเงี้ย เราเจอ มันคือเป้าแรกที่เราจะโผล่ไง ปัง เราตายเลย ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็ตามครับ เนี่ยเราโผล่ไป นั่นคือมุมแรกที่เขาจะล็อกไว้เสมอ นั่นคือมุมที่เป็นมุมเนี้ย มุมไหนที่เขาจะเห็นก่อนเนี่ย เขาจะเลียดให้น้อยที่สุด สมมติว่าเขาระดับเทพเลยนะ เขาจะเลียดให้เล็กที่สุดเท่านี้ เนี่ยเขาเรียกว่ามุมแรกเลยที่คุณจะโผล่มาในเป้าของเขา พอเขาโผล่ปุ๊บเขายิงคุณตายอ่ะ เนี่ย โอเคนะ เนี่ยถ้าคุณเช็ค ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราจะเข้าอย่างปลอดภัยก็คือการ snap ใช่ไหม เราก็ควรจะ snap ก่อนปุ๊บ อ่ะ เราเจอเขาแล้ว เราเจอเขาแล้วในมุมเปิด พอเขารู้ว่าเราเห็นแล้ว เขาอาจจะวิ่งไปแอบแล้วครับ ทีนี้เขาไม่อยู่ที่เดิมแล้ว เขาอาจจะวิ่งมาแอบตรงนี้คือมุมปิดนั่นเอง ซึ่งมันก็จะเดาได้แล้ว ทีนี้เซนส์เกมเราก็จะคอยวิเคราะห์ได้แล้วว่า อ๋อ มึงปุ๊บโดนเจอละ แอบแล้วทีเนี้ย เราก็จะพอเดาแล้วว่า เขาไม่อยู่มุมนี้แล้วใช่ไหม เขาก็ต้องไม่อยู่ตรงมุมต่อไป ก็คือเป็น first shot มุมต่อไปละ หรือเขาอาจจะอยู่มุมนี้เลย ก็เป็นไปได้ หรือจะอยู่ใกล้กว่านี้ก็ได้ แต่วิธีเช็คให้ปลอดภัยนั่นก็คือ เราควรจะค่อยๆเลียดครับ เราเยืนให้สุดนะ อันนี้คือย้ำเลยนะ ตัวต้องติดกำแพงฝั่งที่เราจะเลียดเป้าไปนะครับ เนี่ยเราต้องตัวชิดซ้ายไว้ตลอดแล้วเราค่อยๆค่อยๆค่อยๆลื้อค่อยๆลื้อค่อยๆลื้อไปอย่างเงี้ย ปุ๊บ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 แล้วก็ค่อยยิงเขาแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเราอยู่ใกล้เนี่ยกลายเป็นว่ามุมที่เราจะเห็นเขาก่อนตั้งแต่ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าเรายืนตรงเนี้ยเราเห็นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะเนี่ยมุมที่เราเห็นได้ฟรีๆเนี่ยคือตรงนี้เลยนะแต่ถ้าเราเข้าไปใกล้ครับเอาหน้าไปชิดขวาเนี่ยเราเลียดเป้าไปเนี่ย มันไม่เห็นตรงนี้ เห็นไหมมันจะทำให้เราเสียเปรียบครับแล้วเราก็จะเหมือนประมาณเราลืมเช็คมุมนี้ไปด้วยซ้ำมันก็จะทำให้เราตายฟรีนั่นเอง โอเคนะเราควรจะยืนให้ชิด ขอบที่สุดครับแล้วเราค่อยๆเลียดเป้าเข้าไป อย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าเรามั่นใจว่าเขาอาจจะอยู่ตรงนี้สมมติว่าเราซื้อเลยว่าเขาอยู่ตรงนี้แน่ๆแล้ว เราก็ต้องวางเป้าแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับหรือจะเลียดค่อยๆไปอย่างนี้ก็ได้ถ้าเราเก่งในการ control เมาส์แล้วก็คือเราจะเลียดไปอย่างเงี้ยปึ้งแล้วยิง จริงๆมันเร็วกว่านั้นได้เนี่ยปุ๊บก็อย่างเงี้ยฟึบปึ้งยิงแต่ถ้าใครยังไม่เซียนในการเลียดเป้าแล้วยิงก็ให้เราวางเป้าให้ตรงกับจุดที่เราจะยิงเลยแล้วเราก็ออกแล้วก็ยิงทันทีแบบนี้เป็นต้นครับ โอเค โอเคครับต่อไปก็เป็นส่วนที่ ผมอยากจะพูดเหมือนกันนะก็คือส่วนของการวางเป้าครับวางเป้าในที่นี้คือเราไม่ได้เลียดเป้าหรืออะไรใดทั้งสิ้นละ เราจะวางเป้าเฉยๆเพื่อจะรอยิงศัตรูที่กำลังจะพีคออกมาครับปกติแล้วคนปกติเนี่ย หรือไม่ใช่คนปกติเขาเรียกว่าแบบว่าโดยพื้นฐานบางคนเขาอาจจะชอบวางเป้าแบบเนี้ยเนี่ยวางเป้าให้ติดกับขอบที่สุดแบบเนี้ย เนี่ยศัตรูวิ่งออกมาแล้วเขาจะยิงเลยไงปุ้มเนี่ยคือมันเป็นการวางเป้าที่ตอนแรกก็คิดว่า ทำกันถูกใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้ววิธีวางเป้าให้ดีจริงๆเนี่ยเราควรจะวางเป้าให้ห่างออกมาจากขอบครับในระดับหนึ่งประมาณนี้ก็ได้หรือจะใกล้กว่านี้ก็ได้หรือคนเขาอาจจะวางห่างนี้เลย ถ้าเขารู้ว่ามันเป็นมุมที่แบบว่าคนออกจะวิ่งเร็วเข้ามาหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆผมว่าประมาณนี้กำลังดี นี่ครับประมาณนี้ออกประมาณนี้ประมาณนี้ก็ลองกะดูฮะเนี่ยผมว่าวางเป้าประมาณนี้กำลังดีเพราะว่าการที่ศัตรูวิ่งออกมา ระยะหัวมันจะอยู่ประมาณนี้เลยครับถ้าเขาวิ่งออกมาแบบเนี้ยด้วยความเร็วประมาณเนี้ย การที่เราวางเป้าแบบเนี้ยเราจะยิงพอดีเลยครับแต่ถ้าเราวางเป้าอย่างเงี้ยเขาวิ่งมาปุ๊บกลายเป็นว่าเราต้องเคลื่อนเมาส์ไปนิดนึงแล้วเขายิงซึ่งมาไอจังหวะที่เราแค่เลื่อนเมาส์เนี่ยนะฮะเขาจะซัดหัวเราแล้ว จริงๆ เราควรจะวางเป้าให้ห่างออกจากขอบสักนิดนึงครับอันนี้จริงๆเลยเดี๋ยวอาจจะมีตัวอย่างให้ดูประมาณนี้ครับ
See ya. Poison's gone. Stay down.
ครับนั่นก็เป็น ส่วนของการฝึกนะก็หวังว่าทุกคนจะ นำกลับไปปรับปรุงใช้กับตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็จริงๆมันมีอีกหลายเทคนิคแหละครับแต่ว่า นี่ก็แค่เอาพื้นฐานแค่สิ่งที่ควรจะรู้เบื้องต้นมาให้เท่านั้นเองที่เหลือผมว่าอยู่ที่เซนส์เกมแล้วก็ การเล่นในประสบการณ์จริงครับผมว่ามันช่วยได้เยอะเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างถ้าแนะนำนะอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับถ้าคุณอยากจะเล่นเกมนี้ให้เก่งจริงๆนะ คือคุณก็ต้องเล่นด้วยฝึกด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้ส่วนตัวที่ผมใช้ประจำก็คือควรจะไปศึกษากับ pro player หรือแบบดูสตรีมเมอร์ที่เขาเล่น เก่งๆนะครับ ดูเขาดูเทคนิคการใช้ skill ต่างๆ เทคนิคการ peek จังหวะต่างๆ หรือยังไง คือเรายิ่งดูแล้วเรามาปรับใช้ได้นะคือ บอกเลยว่ามันทำให้เราเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มาปรับใช้ได้เร็วขึ้นอย่างมากเลยครับ โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการฝึกแล้วก็หวังว่าจะ 20 kill up ทุกเกมครับ โชคดีครับ peace.